ดื่มอะไรยัง
เริ่มชา
ชามะนาวน้ำผึ้ง
อืมแต่ว่าไม่มีรสชาติ
เดี๋ยวอย่าบอกว่าไม่มีรสชาติน้ำผึ้งเขาไม่ได้ให้หวานอะไรขนาดนั้นหยอง
ว่าทุกคนคอของผมมันไม่มีเสียง
คอของผมมันไม่มีเสียง
ครับ
ไอไง
แล้วผมต้องไปโรงเรียนทุกคนไม่ใช่ไอหมากทุกคนไม่มีส่วนจมูกไม่มีส่วนร้อน แค่
ไม่มีไข้ไม่มีน้ำมูก
ไม่มีไข้ มีแต่ไม่มีเสียง
พูดก่อน น้ำมูก
น้ำมูกเพราะว่าทุกคนไม่เจ็บคอแต่ว่าไม่มีเสียงทุกคน
ไม่เจ็บ
มันคนละอย่างอู้คนละอย่าง มันคนละอย่างทุกคน
<laughs> อู้
เพราะว่าหลายหลายคน ป่วยแต่ว่าทุกคนอยากไปโรงเรียนเพราะว่าต้องไปโรงเรียนเพราะว่ามัน
อะไร มหาลัยครับ
ย่อเพราะว่ามันยังมีสอนต้องไป
มันต้องไป
เพราะว่าหลายคนป่วยอยู่บ้านก็ต้องทำ กับรุ่นน้อง
อ้าวกลับมาทำกับรุ่น น้อง
Ja, alltså den laboration fordi ครับ
โอ้ยอันนี้ก็ลาป่วยไม่ได้ก็เหมือนตกซ้ำชั้นแล้วก็
แล้วผม เดี๋ยว ไม่ใช่ alltså det är helt
ไปเรียนกับรุ่นน้องรุ่นน้องก็ไม่จบสักทีเนาะอันนี้คือลาป่วยลาขาดไม่ได้คือ
Nej, alltså det Nej, alltså det är jättekonstigt.
กฎอะไรอ่ะ
Ja.
เดี๋ยวดิเอ้า
เอออาหารเที่ยงทุกคน
เออได้อะไรอ่ะ
พาสต้าลูกชิ้นเนื้อแล้วก็ฮอทดอกเบคอน
เมื่อคืนกลับมากินข้าวหรือเปล่า
ครับ จริงๆไม่กับสายทุกคนมันผมกับ
กลับถึงบ้าน4 ทุ่ม
อ๋อ4 ทุ่ม så det var ändå helt okej. Men ja.
ติวถึงอันนั้นอะไร
วอฟเฟิล ครับ ช้า
นี่แม่ทำชามะนาวให้
ขอบคุณครับ
ก็มีชา
ไม่ใช่
มีมะนาว มีน้ำผึ้ง เอาไปจิบที่โรงเรียน
เฮ้ย
ก็อย่าลืมกระปุกใส่ชามาให้แม่ด้วยนะ หายไม่ได้นะแพงนะน่ะ
เดี๋ยว
คือกระปุกแบบอันนี้ความร้อนอะทุกคน ความร้อนได้ความเย็นได้อะ
ขอบคุณครับ
ไป วันนี้จะทำไก่ย่างจ้ะ อันนี้เป็นไก่ย่างแบบเป็นตัวเลยนะ เรากินกับส้มตำ กับแมทธิววันนี้ตอนเย็น อันนี้คือล้างทำความสะอาดแล้ว คือจริงๆอ่ะเขาขายแบบนี้เลยนะทุกคน แต่ว่าเป็นตัวเนาะเราก็ผ่าครึ่งเนาะทุกคน ล้างทำความสะอาดข้างนงข้างใน ประมาณนี้ก็ แล่หน่อย ตรงนี้เจาะแล้ว ตรงปีกไก่นี่ก็จะ ไม่ใช่ตรงปีกไก่อกไก่นี่ก็จะแบบ เนื้อจะแน่นนิดนึง เวลา เรา หมักเครื่อง มันจะไม่ค่อยเข้าไปด้านใน ก็แซะมันหน่อย แล่ข้างในหน่อย ให้เครื่องเข้าไปข้างใน นี่ก็หั่น อก นี่ก็สะโพก ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ขออนุญาตนะทุกคน กดหน่อยให้กระดูกมันนี่หัก ประมาณนี้จ้ะ ได้แล้ว เดี๋ยวไปหมักกันจ้า ทุกคนเดี๋ยวเรามาทำ ซอสหมักไก่กันเนาะก็นี่เป็นน้ำตาลมะพร้าวจ้ะใส่ตามชอบจ้ะทุกคนจ้ะ ก็มี กระเทียมรากผักชี พริกไทย แล้วก็ขมิ้นตะไคร้โขลกรวมกันจ้ะ หลายอย่างอยู่อันนี้ น้ำตาลเสร็จแล้วเนาะทุกคนเราก็จะ ซอสปรุงรสจ้ะ ใครจะใส่อะไรก็ใส่อะ ใส่ตามชอบที่เราชอบจ้ะ ซอสหอยจ้ะ ซีอิ๊วดำหวานจ้ะ อันนี้ก็เพิ่มสีสันให้ไก่มีสีสวยเพิ่มขึ้นเนาะ ไก่เราตัวใหญ่อยู่ทุกคน น้ำหมักเราต้องเต็ม เดี๋ยวขออนุญาตใส่ ผงปรุงรสนิดหน่อยอีก ผงปรุงรสจ้ะ น้ำตาลนิดนึงอีกจ้ะใส่สองอย่างแล้วก็ใส่เกลือจ้ะ อันนี้คือกาวนะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกไทยป่นเพิ่มนะ โขลกไปแล้วก็ใส่เพิ่มอีก <laughs> อันนี้ก็โขลกไปแล้วเหมือนกันแต่ก็ใส่เพิ่มอีก ผงขมิ้นจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ คือน้ำตาลมะพร้าวช่วงนี้ก็จะเป็นก้อนหน่อย ยำขยำเดี๋ยวขอขยำละลายเข้ากันดีก่อนจ้ะ ขอบี้บี้น้ำตาลหน่อย หอมตะไคร้ หอมขมิ้น น้ำตาลมันแข็งเนอะช่างมันเถอะ ซิมเบิงแน่จ้ะทุกคน แตะลิ้นดู อร่อยแล้ว เราไม่ต้องเติมอะไรแล้วจ้ะ ไก่มาเคลเคลเลยจ้ะทุกคนนี่ ไก่เรา เดี๋ยวเอาไปย่างย่างในที่นี้หมายถึงก็ใส่เตาอบนั่นแหละจ้ะ ใส่เตาอบจริงๆไม่ค่อยย่างไก่แบบนี้เท่าไหร่ นานแล้วที่ทำแบบนี้ โอ้ยลืมตัดตูดออกตายแล้วลูกเห็นนี่โดน <laughs> แมทธิวเขายิ่งกลัวๆอยู่ เขาแบบ ตามภาษาเด็กแล้วเขากลัวมาลงแมลง เขากลัวมันลงแมลงเป็นเรื่องปกติจ้ะ เรายังกลัวหนูเลย หนูนะทุกคนคือกลัวมากเห็นไม่ได้บางทีดูโทรศัพท์เลื่อนๆอยู่เนี่ย เห็นหนูมันอยู่หน้าจอโทรศัพท์นี่ทิ้งโทรศัพท์เลยนะทุกคนแบบร้องเลยอะลูกก็จะบอกว่าแม่เป็นอะไรอะ <laughs> ช่วยเลื่อนหน้าฟีดนี้ออกไปหน่อยมันมีหนูอะไรเงี้ยลูกก็แต่เขากลัวเขาก็กลัวเหมือนกันนะจ๊ะ แต่เขาก็จะแบบ แต่เขาก็กลัวนะ <laughs> เขากลัวแมลงเขากลัวสัตว์ต่างๆเหมือนกัน ทุกคนดูดิมันก็น่ากินแล้วนะจริงๆเนี่ย นี่ โอเคเราก็จะหมักทิ้งไว้แบบนี้จ้ะ ก็พยายามที่จะถ้ามีเวลาก็จะแบบว่าถ้ามีเวลานะทุกคนก็จะแบบว่ามากลับด้านอย่างนี้เนาะให้มันไป จมกับไอ้นี่หน่อยเครื่องแกงอยู่ข้างล่างเยอะอะทุกคนนั่นแหละก็ประมาณนี้เดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะเอาไปย่างในเตาอบนั่นแหละจ้ะอ่ะโอเคประมาณนี้จ้ะ หมักทิ้งไว้ทั้งวันก็จะได้ความอร่อยเพิ่มขึ้นเนาะทุกคน อย่างน้อยๆก็ต้องแบบ 2-3 ชั่วโมงขึ้นไปในการหมักอ่ะ แทมๆทุกคนได้เวลา ย่างไก่ ประทานแล้วก็ไก่วาง คือทุกคน อยากได้สมุนไพรด้วย มือล้างแล้วเด้อ ใส่ไปจ้ะ แทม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 โอเคทุกคนก็ประมาณนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วเดี๋ยวล้างมือก่อน เอ้า ผ้าหายไปใส่มือ ค่อยหายไปใส่มือ โอเคได้ประมาณนี้แล้วทุกคนก็ จับ เราจะปิดฟอยล์ไว้ก่อนเนาะเพราะว่าตอนเอาไปอบน่ะเราใช้ความร้อน225เสร็จนี้เราปิดฟอยล์ไว้เพื่อให้ข้างในไก่มันละอุมันร้อนมันสุกข้างในก่อนเนาะแล้วค่อยลดไฟลงจากนั้นเนาะทุกคน เดี๋ยวปิดไฟไว้อย่างนี้ประมาณ 25-30 นาทีอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันจ้ะ ประมาณนี้เดี๋ยวเอาไปใส่เตาอบจ้า โอเคเราใส่เตาอบไปก่อนนะประมาณ 25-30 นาทีเดี๋ยวเราเอา ฟอยล์ออกเนาะทุกคนโอเค ครบเวลาแล้วถึงเวลาแล้วเอาฟอยล์ออกทุกคน ดูสิ เอาไปดึงตรงนู้นมา ทุกคนก็ลดไฟจ้ะเหลือ180ก็อบไปเรื่อยๆจ้ะ อบไปเรื่อยๆก็ประมาณชั่วโมงเกือบ2 ชั่วโมงแล้วแหละจ้ะนั่นแหละเพราะว่าไก่ตัวใหญ่มากพี่น้องเอ้ย ได้แล้วจ้าทุกคน <laughs> อันนี้เป็นพวกซอสต่างๆก็แบบจะไหม้นิดนึงนะทุกคน เดี๋ยวเอาออกหั่นจ้ะ จ้าทุกคนได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวเรา จะสับหรือว่าเราจะเอาทั้งอันนี้ แต่ว่าเดี๋ยวก็สับไว้ให้เล็กอยู่ดี นะ ครึ่งตัว <laughs> เพราะว่าเล็กเผื่อกินแล้วก็เผื่อห่อด้วยเราเอานี่นะเอาครึ่งใหญ่ไหม
Ja.
อันนี้เอาไว้ให้เล็ก
ไปทำตอนนี้บอก
เอาพริก แห้งเอาพริกแดงเอาพริกสด3 เม็ดแล้วเอาพริกแห้งอีก3 เม็ดพอ ชิดให้แมทธิวตำส้มตำนะพี่น้อง
สดสาม
พริกสด3แล้วพริกแห้งเนี่ยพริกแห้งต้องเอามาล้างด้วยนะ ชินละอุดวัดตันลิตา พริกแห้งอ่ะ เพราะว่ามันจะมีแบบ เศษฝุ่นเชื้อลงเชื้อรา จ้ะทุกคน อันนี้ก็เป็นอกไก่เราก็จะ สับ สะเทือน สุกดีจ้ะข้างใน พอ ปีก ก็ สะโพก ส่วนอันนี้ก็ให้อเล็กกินข้าวแล้วก็ ห่อด้วยก็คงไม่หมดจ้ะ ส้มตำจ้า วาง ทุกคนนี่ก็ ถามแมทธิวว่า บ่เอาผักบ่ ไม่เอาวันนี้
ไม่เอาหรอก
เอาแค่นี้ โอเค ก็มีข้าวเหนียวก่ำจ้าทุกคนนี่ ข้าวเหนียวก่ำ แบ่งไว้ให้เล็กเรียบร้อย อีพอก็อยู่ที่ทำงานใส่งานตลอดทั้งอาทิตย์อาจารย์ทุกคน กลับมาก็วันศุกร์ จิ้มดู ชิมไก่ให้แม่ก่อน ตรงไหนก็ได้ อันไหน ข้อไก่ตัวเองไม่กินนะตรงนั้นนะ
มันเป็นข้อ
อันนั้นเป็นตูดมันได้ลูก
เอาไป
ตัวเองไม่กินอยู่แล้วตูดน่ะ
ตัวนี้ก็ได้
ยังไม่จ้องชิมชิมก่อน
อืม
ไม่ได้ทำนานมากเลยไก่นี่
ใช่
ไก่ทั้งตัว
อร่อยกว่า
โอ้ส้มตำเผ็ดอยู่เด้อ พริก6 เม็ดเอง ใช่ไหม
เมน
คุยเอา <laughs> มันเผ็ดอยู่แม่เม็ด
ใช่มันเผ็ดครับ
พริก6 เม็ดเนาะใช่ไหมที่แม่บอก3 เม็ด3 เม็ด
อืมใช่6 เม็ด
เผ็ดอ่ะ ลูกกินด้วยอ่ะทุกคน ค่ะแม่ยังแบบว่าตอนนี้กินเผ็ดไม่ได้แล้วอะ
ปวดท้องบักมอบักแตง
กินแล้วก็ขี่แล้วแม่
อยู่ครับ
<laughs> ชิมไก่ก่อน ไก่นุ่มดิ
อืม
อร่อยมาก มันต้องกินอย่างนั้น
อืม
แล้วเขาเรียกว่าส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียว
อืมเข้ากันดี
เข้ากันดี
สามอย่าง
ใช่ คักนี่
คักแน่
ยืมนี่จ้ะ กินก็โอ้ยแม่เที่ยวมันกินน้ำน่ะ
อืม
เผ็ด แม่ว่าเผ็ดเลย
อืม
จะเอาสะโพกหรือจะเอาน่อง
อืม ไหนก็ได้ครับ
สะโพก ตัวเองไม่กินอันนี้ ตัวเองกินอันนี้
โอเค
หรือยังไง
ไม่รู้ครับ
แม่จะเอาน่องกับไอ้อก
อืม
ให้ลูกอันอร่อยตรงนี้มันจะอร่อย
อืม
ได้กับข้าวเหนียว ไอ้ ส้มตำเนี่ยสุดยอดเลยจ้ะ หอมเลยนี่ หอมรากผักชีกระเทียม
อืม ใช่
ตอนแม่ชิมอ่ะ แม่คิดว่ามัน พอดีเค็มพอดีทุกอย่างนะแต่ขาดเค็มไปนิดนึงทุกคน
ใช่
ต้องออกรสชาติเค็มอีกนิดนึงจะอร่อยมาก
อืม
ขออีกคำหนึ่ง เอาเลยครับยกไปเลยลูก ยกไปใส่จานเลย
อืม อร่อย
ใช่ไงตรงนั้นอร่อย
อืม
เอาข้าวเหนียวคุยส้มตำ แซ่บคักจ้ะ
เผ็ดคัก เผ็ดคัก
มันเที่ยวสู่ตาย มันเผ็ดอยู่ลูก
เผ็ดครับ แต่มันอร่อย หยุดกินไม่ได้ครับ
มันเข้ากันเนาะ
เข้ากัน
ทุกคนกินข้าวโอ้ยลืมเอิญทุกคนกินข้าว
มากินข้าวแล้วกัน
มากินข้าวแล้วกันจ้ะ ส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่าง
หนังไก่
หนังไก่อร่อย
อร่อยครับ
อร่อยมาก
เอา
สู่ตายแมทธิว อุ้ยข้าวเหนียวก็มีอีกนะจ๊ะทุกคน
อืม
ไว้แฮเล็ก ไก่นุ่ม เราหมักไว้ตั้งแต่เช้า ตูดไก่
ตูดไก่
มันถือไม่กิน
ไม่
มาทิวหยิบไก่ครั้งแรกเลยได้ตูดไก่
อืม หยิบเผ็ดทุกคน
ไม่หมดหรอกเนาะ
นี่บ่
เพราะว่าอกไก่อ่ะ <laughs> ไม่ค่อยมีใครชอบ
ไม่
<laughs> มันไม่ค่อยอร่อย เนาะ
อืม
แต่ก็กินได้ อร่อย มันนุ่มมากเลยไม่แข็ง
ไม่แข็งครับ
อีกคำนึง เป็นจะได
อร่อยมากครับ
อร่อยมากเนาะ ดูแมทธิวช่วยกินดูทุกคน เกือบหมดน่ะ ไก่ก็เกือบหมด
ตักสองครับ
อันนั้นข้าวเหนียว ตักสองรอบอ่ะ กระติบหนึ่งก็ปั้นใหญ่หนึ่งใช่ไหมทุกคน แล้วแมทธิวก็เอาอีกในนี้อ่ะ
อืม
แล้วก็จิ้มกับ <laughs> ส้มตำคือวันนี้ส้มตำอร่อยมากอ่ะ สิเล่มกินให้เมิดพี่น้อง <laughs> นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวฝากคลิปไว้สำนีจ้ะนั่นแหละอิ่มไปอีกหนึ่งมื้อจ้ะทุกคนนะเนาะ ก็ทั้งกินทั้งห่อทั้งทำกินทำห่อนั่นแหละทุกคน สบายดี สวัสดีเด้อบ๊ายบายทุกคนจ้ะ